พิเศษโปรโมชั่นของช่อง Bovorn Channel ทางบริษัทยินดีจัดโปรโมชั่น ลดแจกแถมให้กับท่านผู้มีอุปการะคุณแบบจุใจ ใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหน สามารถสั่งซื้อโปรโมชั่นตัวนั้นได้ คานจือสามขวด ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาท เพียงคุณซื้อสองชุดในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท แถมฟรีทันทีซานจือพลัดหนึ่งห่อ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท คานจือสามขวด ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาท บวกกับน้ำมันปลาสามกระปุก สี่พันห้าร้อย บาท รวม หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท แถมฟรีทันทีซานจือพลัดหนึ่งห่อราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลิลลี่สี่กล่อง เจ็ดพันสองร้อย บาท พิเศษลดเหลือ หกพันเจ็ดร้อย บาท ซื้อสองชุด หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท แถมฟรีทันทีน้ำมันปลาหนึ่งกระปุกราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท น้ำมันปลาหกแถมหนึ่งราคาพิเศษ เก้าพัน บาท เพียงคุณสั่งซื้อสองชุด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แถมฟรีทันทีคานจือหนึ่งขวดราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท น้ำมันปลาหกขวดแถมหนึ่งขวดราคา เก้าพัน บาทแถมฟรีทันทีข้าวกล้องสองกล่องราคา สี่ร้อย บาท และหากท่านสั่งสินค้าเราชนิดใดก็ได้รวมราคาตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ท่านจะมีสิทธิ์แลกซื้อแก้วน้ำนาโนจากราคา สี่พันห้าร้อย บาท ลดทันทีเหลือเพียงแก้วละ สองพัน บาทเท่านั้น โปรโมชั่นน้ำมันปลาชุดประหยัดสั่งซื้อสิบขวด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเราไม่ขายพิเศษเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท Bovorn Channel ให้แล้วให้อีกแถมให้อีกสองขวดฟรีเพื่อผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน